เราคยเคยจับอยู่เมืนบ่ย้อนก็ลองได้บ่เขาใช้เนาะทั้งบ่ฮักมาหายข้าวต้นไม้ได้เขาหายเจ้ามืออื่นเจ้าจีไปไทยมืออื่นอะไรห้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกินสองร้อยบาทเนาะเป็นเงินของมาบุญเองนี่แหละมีเงินมาหายอยู่พี่น้องเอ้ยมือนีนก็ได้มีเงินมาหายอยู่มีเงินมาบุญไปกันมี ตัดภาพมาบาัดนี่หลังจากเดินทางมาประมาณชัมม่วโมงกว่าๆพี่น้องเลยเนาะตัดภาพอยู่เพื่อนซัดล้านแป้นทางขอบครัวไอ้เขียวพี่น้องเลยเนาะนกาบถักทายสบาดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องสบาดีมูเพื่อนกันบ๊สกูสกคนพี่น้องเลยพ่อพอกันตอนแดดเจอจ้าแดดแก่ๆกเทียงเว้นพี่น้องเออรับตับใหม่รีเวดเนาะมาทางนี้ทั้ง ลูกไผ่ครับเมียห์เห็ดพีชังอยู่ด้พี่น้องเลยเนาะเห็ดน้ำไม้น้ำมันนี่แหละเห็ดน้ำไม้น้ำมันอยู่น้ำไหมลายพี่น้องเลยลายเป็นตัวเป็นในสัญลักษณ์อยู่บ้านชอกว่างเลยพี่น้องเลยเนะาะการถนนนห,นหนทางการไปไกลมาขึ้นเนื้อลงไตก็ต้องแวะซื้อน้ำไม้ซอยก่อนพี่น้องเลยโหได้ไปหานี่เนาะ ชายเพลินชายช่กระดูกไผ่ลูกชายโดยชายกระดูกไผ่อ๋อไปหาเส้าในบอนี่โดยหาเส้าไปหาบ้านขาโดยจัดสิบพันขายเลยสอบหนึ่งกระสอบละเจ็ดสิบพันโดยโอ้ขายหยกเนาะไปขายให้ตามไปต้มเลยให้ค่าคนเปิดตามทางหันบ่ลบนาเขาจะต้มลงไปสวเัาต้มเนตเต็มกระพุ้ยเต็มกระพุ้ยอืม พี่น้องเลยทักทายสบายดีทั้งเมียไอเขียวเนาะเื้ยเจ้ยังก็พนันเจ๊แวะเนาะเจ้แวะกําลังหาหน่อไม้อยู่พี่น้องเลยกำลังสมหน่อไม้เนาะมื่นก็เดินทางแล้วมื่นนี่เนาะมื่นเดินทางแล้วทำฟังไทยเนาะมาเมื่อนี่กับทางลุงจันทร์พน สื่อได้เนาะสื่อทอสมาเจาะหน้าไม้เคี <S <S ้ยวก่อนมอก่อนพี่น้องเลยเจาะก่อนมอสิอ่าเจาะเจาะหน้าไม้เคี้ยก่อนมาอนีิพี่น้องอ่าเจาะก่อนหมอก่อนกอหยอกได้พี่น้องได้เจาะน้าแล้วมาดูดน้าเนาะดูดหน้าไม้เคี้ยวดูดน้าไม้เคี้ยวคือมาใส่มาอาบอ่าเป็ยดูดน้าไม้เคียวคือมาใสมาอาบอ่าเป็นยังเออ คือไงบุลเลิกบกลาแทะคือไงขึ้นไงนขึ้นแต่ละมืออแทะอ่าดูต่อวบัสชะพี่น้องเลยอืมเพื่นบ้าย้อนยายพี่มารอบนี้สังเกตเห็นเล่าพี่น้องเลยลนเ,เนเานอเนะอ,อันนี้ใส่ท้งไว้เนี่ยสิไปใช้ก็ไปขายบ่ยเ,บเอา้าชั้นบ่โอ้ยเอาไว้ข้า,าไปขายไปยังโอ้ยขายแล้วสอบหนึ่งแลว้วขายสอบหนึ่งแล้ว อันนี้สิแบงกันพูดพูดนี่ไว้ตอนซุ่มทีมงานมันมาเยี่ยมมายามนี่บ่โอ้ยพี่น้องนะโอ้พักแยงเรเอาก็ได้ผักแยงน่ะโทอยู่หน้าเขาเราะยทัางทีก็ยานางคืออยูยานางบุมี้ักแยงเฮา่ะลายยูผักแยงเฮาน่ะบ่บ่หน้าเฮา ติ้นบ้านเลยเฮือนเ household อยู่หน้าเลยเฮือนเ household น่ะแมนหน้าติ้นบ้านนะคือแบบนี้แหละเฮาอยู่หน้าติ้นบ้านเลยนอนอยู่หน้าเฮือนก็อยู่หน้าเลยพักกันยังลาอยู่แต่ว่าจะนั่งบ่มมี่จะนั่งต้องไปเอาอยู่โรงเนาะเอาไว้เนี่ยแล้วเนาะพอใจเบิ้ด าดเจ้าีน้งไงพี่น้องนาง่นางดงเขียวค่ะพี่นางดงเขียวค่ะคนไปหาตได้เศร้าคนบอกเย็นไปเจอเศร้านหลดเข้าไปเลยไปำรไทยรถสิบพันข้ารถสิบพกไปจะพี่น้องตัวเองกับมาเลเซียเลยไกล้่ไปนี่ไง หอยชงซ้ำลักสุดแล้วของกใช่ทางไอเคียวเฮาพีนองเลยเนาะอ่าเป็นอะไรแน่พีนองเลยคือสีหอดนะตามเบิ่งอยเนาะหอดเลวอัจนลงมานอนริงเขาหาติพีนองเลยทางไเฮาบ้ได้เนาะเริ่มแล้วเริ่มบไว้อ้วเนาะ พี่ลังเราต้องยังดีคืนเดียวฮะยังดีคืนเดียวเ่รอืมอ้คืนหนึ่งเนาะข็สู้ได้อยู่เนาะอุดเอาอุดเอาพี่ลังเลยเบ่งแหงดีเนาะเกือบซ่งเก่าแล้วเนาะกินเข้าห้ากระยาอันนึงอันก็เลยอิ่มแน่นก็เจ้าก็ต้มไค่อืม เดี๋ยวกินแกงน้มั้ยขากินก็จะตีป่านี่แล้วครับเอา่อนแล้วเนาะต้ป่าเขาแล้วยูบังก่บกัคือเจาหันใจยากปะยากจังหนักยู่แต่ลงย่างเงียก็ได้ฮุนมาจับด้ยแข่งไงย้อนหันมาตึงเลย

ใช้พาทุ่งก่อนเป็นองไรอ้หมเยแป้งนี่โพูดแงลังกูนี่่า ขาใน้คนแห้งเลเนาะนแหงดีคนแห้งเ่นี่ยเนาเรเริ่มเริ่มย่อเองเนี่ยได้หรอล่าเางยังได้อยู่เหนยุบลงก็มเดยียบเกิดเองแล้ใส่เวลาแล้วเนี่ยมันล่มแล้วเนาะ

มันม <si ุนมาดนำตัวม no ันงามคาแล้วอะน้องเลยมันมันใหญ่เบ่งขึรุลายขอเห็นเมื่อกี้คนตกใจใหญ่เ uh, ม oh no? ื่อกี้นี่ฮะโห่ฮะปวดโพเนาะใหญ่อยู่หรใหญ่อยู่แล้วน้อยล่องบอนเลยนะเยอะจังหน่อยบอกจำได้ใจบอกจำไปซื้อปากซื้อพระอัฐทอนะเจ้า เดี๋ยวเรามาเปิดหนึ่เบอร่งกับเบิรนึ่งแห่งตึงกูเกาแห่งตึงกูเกาเพรามันยอมเนาะอ๋อโมเทอร์นี่มันอืมโมเทอร์นี้มันมันลงเนาะมันจิบไปทางอื่นเนาะใครเข้าอันหน้ามันจิบไปทางอื่นเนาะอืมขอเห็นมุกี้ก็ยังตกใจพี่น้องเยเด่งกันบัดไปมังแกงสุกอร่อย กี่ข้าวกำยังกอมวันนี่ต้มไข่ต้มไข่ต้มไข่ช่องต้มหมาไข่ต้มไข่ลวกต้มไก่โอไข่ลูกไข่ลวกเนี่ยบอไข่เลยเนี่ยไข่ไก่ข้าวมืออื่นก็จะได้ไปกินอาหารอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละกินแต่ต้มนี่แหละติดจิกมือเลย ดูดออกกับปัจจุบันพวกก็มือสองมือเนาะอู้ยเซอร์เลยแล้วต้องวังยังหน่อยนอนคืนนึงนะครับผงเนาะนอนคืนนึ่งสองขึ้นนะพันธุ์ทงเลยนะมั้งมันเหม็นรองคล้องอย่างนี้มันแรกกับอืมยังลงเงินก็ลงอืมเป็นได้ก็ไม่ได้มากมืออื่นนไงเพราะว่าย่านเวลาดูดน้ำมันบุบๆเนาะคือหมองได้เหรถ้าว่าดูดน้ำออกลายประเดี๋ยน่ะมันเสียดหายเข่ามื่อย จะมาจะใช้ออกซิเจนจะไม่ใส่แบบเมื่อยขึ้นมากค่ะบอยู่นานใครได้ปืนออกปืนเข่าแล้วเวลาขี่มันขับนี่กับเอามาชอบตัดเจริญเจ้าเวลาอยากกินแล้วก็อ๋อออกซีนะทนั้งซีแซนของน่นางเลยนั่นของโซน่างทางั้งซีแซน โตอเราหมหมกคนงหนาโอ้ยมันเป็น hmm. ยังเด้อนสั yeah. ่งกันนะเจ้ามีเงินหรอไปกินเวตาด้อมนี hmm. ่ก็เทกเลยเดี๋ยวมันเลือดควันในขอก่อนจะเลกอ๋อเป็นไายวเบ่งหางเลย อตอนนี้นบบฮูซื้อเจ็บยังเลยเนาะนซื้อๆ,ยๆยอยู่นยเนาะเม,มันเด็กจีบๆกันเลยมันเขาเต่งเนาะเต่งดุมันระเบี่ยงเดี่ยงเขาไต่บ้านนี่อ,อืมสักน้อยทางดวงจันทร์คนมาซื้อทอซื้อได้มาให้มันีเนาะทางแม่วันสุริเพชรเพิ่นบบมมอ,อ่า เฉื่อไปนี่นาเห็นพนตักน้ำเนาะตักน้ำึ้นมาซักผ้าซักผพาอาบน้ำไปหน้อยเนาะเมื่ออยูุ่้มเลยแหละเมื่อพุ้มน่นเห็ในวันทางสารหนองน้ำก่อนในวันิี่เดิดอยู่คุ้มบนเนาะอยู่คุ้มพุ่มยากก็ปกติไปมันเย็นแน่นาะเย็นเลยห้าโมงเย็แม่ปะเทศเป็นกีอาเรือ อ,อันนี้ไว้แก้งื่อบันเนี่ยว่าจิตไม่ทงเห็ุทำไมทงแม่มไมด่ดองเม็นกินจนีเดินห่าเ <c ười> ด็ดจำพี่น้องเลยอ,เอ,อันนี้บอกของตอนีอนน่บอก เออนี่ยกเอาลกตอนมัจะต้ลาเลยมันทมใหญ่กันได้เอาลเฮากักินนมอะไลบ่ได้เลยฮะน่ะกินแมนกินเรื่องยากอยากกินไปแล้วมันทรมานเลยแสดบัดคอเลยคลายสอบดึงทะายเกาะคลาย โอ้เจ็ดพันพันเย้อ้กาังลอกงคือกันหน้าอยู่ใกล้กันคอยก็อยู่คอยก็อยู่หน้าเล่าอะอยก็น่ไปไว้ตั้งไวุ้นุ่ทกระโจอยู่ใกล้กันเนามันท่กระโจอยู่ใกล้กันแล้วคอยเล่าไปลุงคอยเนาะลุงกับน้องเคยอ้าคอยมานองสาวเล่า เดอมปัดกันโดยโ่าไหร่้อทั้งบ่อเาโบรเขาไม้ไดเาหาเจ้ามืออื่นเจ้าะไปไทมืออื่นไให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกินสองรอยบาทเนาะเป็นเงินของมาบุญเองนี่แหละเพื่อซื้กับข่ากับน้าเจ้าเงามืเะซยมีซอได้ก็้มียู่เรียนอาบ่เรียน เขาอยู่ห้อ,องบดไสเรียน,นได้เรียนได้นักพายมาลายเมื่อลรตั้งแต่ไปคอนแก่นปุ๊บมันอยู่ในกระเป๋า<ด>เลยแมนไปตะกี้ปุ๊บแล้วก็นกี่ขายบาทเติบได้หาชิปไปตั้งก็มี่โอ้เรียนชิปเรียน,นหาโอ้ ห้าสิบบาทหลวปรจักเษาเห้ยเป็นไปหยอกกันกองแกงกองแกงอยู่ตลาดแล้งเด้อดีหาสิบสตางค์เบาทงไปแล้วเต๋อเรียนให้พันไปซื้ออยู่จะกินซื้อขนมข ն ี้เอาแล้วอยู่พนมีแต่ซื้อแล้วอยู่พน้าเนาะก็ซื้อแก๊กจะซื้อได้พี่น้องเลยมากับวันนี้มีนยังมาฝากคนเอาเงินมาคนมาซื้อสะพอเดี๋ยวไปว่าสะพอเสื้อหนังไปหมกมื่นน่ะ อ่ามันแมนไปลายคนกับซินเปลืองเนาะไปลลาคนกับเปลืองเงินปงข้ามเลยอ่างบ้กันค่เข้าแคามนเปลืองไลยอย่พน่น้อยเนาะขันเบื้องเนาะถาวรเล่าได้กะถาวรยังยังบ่วมาง่ายกะสุปข้ากะถ้ไม่โอกาสกะจีขาไมาเยี่ยมอยู่ดอก แ่วบอกค้าเวียท้างานไปทั้งอื่นไะเนะขขาะไปตามไปเยี่ยมอยูไปบุกทิมนกับดอกพบี้ยนองเลยเนาะเบิ่งแย่งกันนี่แหละเป็นกันตังใจเห็นกันออ <c oughs> ถ้าก็ไปกับเมียคือเก่าเนาะไปกับเมียเลยอืม้วไปปลอยลอมันหลุดหน้าหมอกเดยมันเป็นยา,นยางแไ่ของหน้าเลยเนี่ย จกือไหนจะมาหนึหอดเดือนหรือเปล่าเกสิบสี่สิบห้ามื่นเลยคินแล้วคิดแล้วเหรอประมาณสิบห้ามื่นไม่ทิห้ามื่นเนาะสองอาทิตย์ครึ่งเดือนเนาะไปรอบนี้ิดูได้ขอจักขวดพี่นองจักรลิศเอยติดตามน้ากันไปครึ่งเดือนมากครึ่งเดือนไปอีกปะมันกี่มือบ่มบวดอกเดีนเต็มที่กับพวกนักกัน เขาดูปุ่กระซองเถื่อเถื่อที่สามดูดหรือว่าดูดก่อนกลับก่อนเยเมื่อนะเขาก็จะดูในยุทธตอกก่อนกลับพอยจะเห็นมาโชว์เหมือนกันจังหวะเราไปมันใกล้เติอป่ะแม่บ่อในเกมบนทางนะค่ะแล้วก็รวงอย่ดี้ันไปเขางรียนบอกว่าเนเรก่ักข้ดเลย <laughs> ừ. Nhưng mà con biết chứ bà เอา bây giờ đâu บ่เปิดแต่ถ้าบ่คือหัว Khi là <laughs> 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 ปาลาปลาพี่นองเลยพี่น้องหมอบเครื่องก้อนบาเนี่พี่นองเลยมาพี่นองเลยเนานะตัดภาพมาทางพี่เมื่อกี้ทางบุญก,กับกำลังเฮดเวียกซอยทางลุงพี่นองเลยเนาะคนมาเอาไดลงหาหน้ำเพื่อดูดน้ำขึ้นมาอาบให้มันสะดวกสบาย ในขอบในครัวของไอเขียวนี่แหละพี่น้องเลยเนาะพี่ทางแม่วันสุริเพชศพันธ์ขดไอหมอบมาให้ทางลุงจันเนะาะเพื่อความสะดวกสบายนำในพวามาแต่เถื่อกัดพักกันหิวดึงใส่แห้งดึงขึ้นมาแต่ส่างพี่น้องเลยเนะาะไปจ่อได้ประตูเนาะกำลังกำลังลน้นกำลังล้นไฟนย,าง,งย,ยางมันยืดยยางมันืดเนาะพี่น้องเลยใครก็เกาลายบาดน,น,นี่เนาะอ่า พี่น้องเลยไปพี่น้องเลยขากลายขากลายเนาะอ่าเป่งเมื่อกี้ก็แตกจ้าก,ากพี่น้องเลยเนาะแห้งขนาดแต่ว่าเอาลงบรร่เลิกเนาะได้แต่แมตตไปไปพี่น้องเลยอ่าแต่ว่าทอ่อพอนเอาลงชิปท่อได้พี่น้องเลยก็ประมาณชิปแมตตเนาะแต่ว่ามันอาจจะหลายพันหลาปีแล้วมันตันเนาะมันเจือนลงพี่น้องเลย mà đi khụt lông phăng bằng nhâm tóc lên nhắn phần lệ đơ chẳng phải con khụt lông như nông người bỏ mày ờ, nhâm lên Mân bốc chứ bỏ bỏ bốc bỏ đời đời à bộ à được bay bạn em phía nào đi chơi nó mới lại à đi chơi mèn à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  ทั้งพี่สวัสดิ์ีพี่น้องเลยผนฝากมาแต่ต้นแล้วแต่ผมมีโอกาสเดีไปให้แต่ว่าเอา,า,า,าไปหาทตั้งน้องวัดสนาแล้วพี่น้องเลยแต่พอดีจีว้ใหายตั้งพอคนเลยเนาะพอผนมากวันนี้มากับลูกสาวบ่หรือว่าจังไดพี่น,อน้องเลยเนาะทั้งเบลลี่ไปปาลนะปปาแล้วบ่วโอ้ยพาก,กว่าเ <c oughs> นาะอ่ามีเงินมาหายอยู่พี่น้องเลย,ม,ย,ยมัอนี้ก็ได้ <c oughs> มีเงินมาให้อยู่ตัมีเงินบัไปคั้งนี้บ้าตัมีเงินปลอดไปแล้วเนาะโดยเนาเยี่ยมยามทางไอ้เคียวเรียบร้อยแหละวันคือเห็นไปกับลูกสช้าข้างเมียเนาะวันเนาะพานเนไปทำบุญกรุงท่านนี่แหละวันโดยขอนพาวันศิกเนาะขาวัดเข่าว่าพี่น้องเลยอ่าันนี้ก็มาเยี่ยมทางไอเคียวเตรียมความพร้อมๆไม่อื่นมาให้เตรียมพร้อมๆนี่แล้วโดยเดินทางเ้า เป็นกันเดถาว่าโดยเดีย๋ดวยวเบิ้งตัวจริงก่อนเนาะถว่ายังบ่คาเบีข้างานยังกะทางเบิ่งพนลองเลยเนะาะรถก,กู้ภัยแล้วนังลายอีกดอกประมาณจังม่งรเ่าลีเป็ก้าม่งเพาราะชาลหอเนาะใอ้แล้ว้เราให้ให,ใหก,กู้ยมารับก่อนเนะาะถนบ่มารับก่อนส้วจาจะไป็รก,กูไภเลยฮา,ารู้เจ้าก็ารถเจ้าขามอยแล้วขยอารถขยามอยู่แต่ว่าเขาก็อยากมาเบิ้งไม่ํากันาแหละ แต่ว่ารถไฟเดยเอาข่ามอยู่แล้วแต่ว่าเศร้าหรือได้จะชิวัยปะมันประมาณแปดเก้าโมงไงแต่ว่าแต่โมพนนัดเล่าดีนั่นเก้าโม่ไอเป็ดโมงแต่เขาไปบนด้านอยู่แล้วด้านก็เปิดเป็ดบอกเห็นบอกด้านเปิดแปดโมงเลยระยามันแรกเขาก็บอกอธิบายให้ฟังเนาะนั่นนนนี่ก็ได้ย่ลบอกมีอย่างมันก็บบริขารมือข่าววันเพราะจะได้ยินนอกอธิบายแล้วฟังอะไรเขาอยู่ทั้งคนละประเทศเป็นอะไรอันนั้นมัไกรเนาะ หาทีอบ้านมูนี่แล้วก็เราเปิดเนี่เขาเบิ้งเมื่อกี้นี่โอ้กินไข่เนาะกันคือชวดโตอันโตเอ้ยผู้วงผู้เล่าตาเอ้ยนะกินไข่กันแล้วก็กินไข่แล้วพิษนะนะปอบุตรปอบก็เลยเอาก็ไอ้เขียวพอเรากินไข่แมนแท้ๆแล้วกินไข่แล้วมันไข่ขึ้นเป็นแล้วไข่เราเปิดเนา่ยเขาบิ้งมื่อกี้จนภาวะไปแล้วใหญ่เหลื่ยมหม้อใหญ่เหลื่ยม ยสิหามันกับท่านเบิ้งเบึงเราว่ะโอ้ยฮะสีหามาจันเบิ้งน้ำเราว่ะถมาบาจันมาก่อนพอเราบอกก็ตรวจไปแล้งเวลาเราหนีบเรายั้งมันสีน้อยลงเราเราเรานั่งเรายืนนี่มัดชีหน้ามันมาหุ่มหมดเดียวนะจังการระบบกอะไรกันเนี่ยกระบอกข่ามูบอพี่น้องเลยเนาะเอาโมนี้กับพอดีพ่อทั้งเบอล์ี่เนาะโบมีโอกาสไปหาอยู่เพื่อนจักเทื่อพอดีทั้ง ป้าสาบวอลลี ari, ee, ่ม oh, no, no, no. anyway, ันฝากเงินไม้ไห่น้องโดยมันข้นในอย่างเงี้ยฝากเงินมาให้ทั้งน้องยุริโอ้ฮโดยโดเลยผมมีโอกาสเดี๋ยวไปหาเพันเพื่อนจะเท่าฝากไว่าน้ำพอพี่น้องเลยเนาะอ่าเพื่อนก็ฝากมัตตอร์รุ่นละผมีโอกาสไปพี่น้องเลยเนาะทั้งน้องวัดสนาขบวนก็ไปแล้วพี่น้องเลยจะไปทั้งพูนพอละชื่อแต่พี่มีแต่พูนพอแหละพี่น้องเลยชื่อ ิน้ากันเนาะ้นี่แหละไม่อย่งไรนมนีแม่บ่ให่าบุญเลยเลยองหนึงสิบหอาทิตย์ใช่งานบ่พไว้ไอาทิตย์ปลายไหมกินนลายลูกไปนะแม่คือก้อนคือกั้นนองเป็นเนือกินลายเลยเขาเรา่ค่อยกินกองนึงกองหนึ่งดหอดเดือนนะอือี่น้อาเลยจำนวนหนึงห้าร้อยบาทชามอญเนาะ พอด oui, oh pues ีพี่เซาลลี่วันโอ้ยชื่นชมหักแพงอ่าน้องยุริหลายเนาะโดยก็เลยอยากซอยคาหนุ่มราคาขนมให้น้องผมด้วยห้าร้อยบาทต so kind of ัวเดียเนาะพี่ได้นุ่มกองหนึ่งเลยกองหนึ่งพอดีเนาะโดยมันกินนุ่มให้คิวโดยคิวเบอร์ซองเบอร์ซองอ่ะเนาะขอยังเบอร์หนึ่งอยู่ ยังเบอร์หนึ่งแล้วจะเอาน้ำนแางเนาะเบอร์สองเบอร์สามก็ได้แต่ว่าเบอร์สะเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองมันจะถือไปเรื่อยๆได้ขอบุญเบอร์สองเแบบอร์แบบสามันแถบบือกูเบอร์สองอีกอนะ<ม>คล้ายๆมันมันจืดลงจืดลงนะรสชาติของบุญกับยังอีกสองเดือนกับจีเปียนเพื่อนให้เพื่อนหอดปีก่อนแมน่แม่แม่หอดควบก่อนเบอ,อ,เอนะ์องเลยเนาะก็จะถือลงมาเนี๊ยนะนั่นแหละโดยโดยประมาณนี้เราพี่หรือว่าป้ากันนะเนาะป้าซาวลลี ด้วยความขอบุญของคุณในหลายทั้งป้าสาวรีเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะหักเพ่งลูกลานเนาะที่ได้ฝากเงินผากกําลังใจมาให้ผักของขวัญมาให้ลานน้อยกันทั้งป้าอยู่ดีมีเฮงเด้อให้ลำให้รวยให้สุขให้มันให้ค้าคายหงเพื่องเนาะให้เจริญเจริญใฮงเฮงปังปังเด้อป้าเด้อขอให้มี่างมากคัดคองมองใจเนาะสาธุเนาะ วันนี้ก็พากันมาเวียนเอ่ยทั้งเอ่ยนางนอกจากทั้งไอ้เขียวพี่น้องไปแล้วบ่ยังอยู่พอดีเลยมาทั้งหาเขียวก่อนมาเห็ดทอน้าำยังไงพิ่นก่อนได้จุ่มพี่น้องเลยนอนได้จรวดไปเมื่อกี้จะได้บาลี่น้องทั้งเอ่ยพันแล้วว่าน้ำอยู่ได้เลยว่าน้ำอยู่เนาะใครกลัวมือนั่นเนาะใครกลัวมือนั่นหลายเออมือนั่นข่อยแล้วเมื่อยอาบน้ำเหนได้อาบน้ำแล้วเมื่อยแต่มัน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 ชอกปรกยังเนาะเพราะว่าเอาอาบน้ำแล้วมันขยับขยื่นแน่ดีเนาะ พี่น้องเพิ่นกระซ่งมาบอกอยู่ว่าคนป่วยห่ามอาบน้าเด้อียก <ừ m. S 2> เสร็จเนาะคือเขาเป็นไข่แล้วเนะาะไข่ไปอาบน้านี่มันมช็อกก็ได้เหมือนกันม, <ừ m. S 2> มันมันบวคือคนปกติขออขขขเขาอาบน้าเขาห้องเนเขามีเฮงเนาะแต่ว่าคนป่วยทางกายเพิ่นมันยันมันบวกขึ้นกันนะ <ừ m. S 2> ก็ก็คือสิ่นักกับโบนะนักไปมือหนึ่งนะักตื่นไม่มือหนึ่งหมดเป็นนหนึ่งเนาะเป็นเป็นนหนึ่งนะนะผมมาว่านี่เฮงคักคุยกับเราโอบโอบเห็นบลนอกคลิปข่อยมาหาเราว่า คือคนปกตินี่นะคืนปกตินี่นะอ่าโอ้จักนั่งเลยกะเบิ้งไปนะโดยโดยโดยคอยมาจอบมาเย่ยมเยีมกันหลยพี่น้องเนาะไปเรื่อยไปใช่เนาะทางบ่าลีเนาะทางเขาจะได้เดินทางไปทางไอ้นางก่อนเยี่ยมยี่ยมก่อนจากฉีไปทางอื่นก่อนเนาะเจ้าเจ้าเจ้าอ๋อไปเป็นกาลังใจพี่น้องเลยเนาะจากบลีเดไปพี่น้องเลยเนาะเรียบร้อยกันหมดแล้วบาดนี้ไม่แต่จะไปล่าทางอ่าพลายก็นั่งเอกเขาก่อนเนาะ จะได้เดินทางแหละเนาะเมื่อก <misunder> ่อนเด้อบาลเดิเด้อฮ่าเพยก็นักเอกก่อนเนาะอ่าโมมีเพยกนังเอกกเมื่อบ่ได้ได้พี่น้องเนาะทองลาก่อนเรียบร้อยแล้วเนาะได้เมื่อกี้พักกันขมุกขมมเห็ดเกือบเกือบสามสิบวันที่ขมวดขอบใจละลายเลยอ่ามีแต่เป็นอาบสบายแหละบาลนี่บ่ต้องลำบากเนาะบางทีมาแต่เวียกแต่งานนี่เมื่อยเพราะว่ามาดึงขุขมุ้มอาบซักเวลามาดึงงานนี้เนาะอ่า เอาพี่แจ๊เตรียมความพร้อมามเอื่นได้เสร้อพีด่ดีไม่แหง้งเ,เดินทางปลอดภัยเออโอ๊ยพระอาจารยเมื่อก่อนบดนี้ได้มูบบ่เจอโอ้ยเนาะอ่าแพ้ซาพี่น้องขอบคุณกับเขอจบคลิปเพียงสาม,มีก่อนเนาะลาพีลาหน้องก่นอ,งอนพี่น้องเลยพบอๆกันคลิปหน้าพี่น้องเลยอ่าไปเยี่ยมไปยามทั้งไอ้นางอีกก่อนบ้เนาะไปก่อนพบอๆกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อขอการคลับมาสบายและสวัสดีบัดสุครุสุขคนพี่น้องเลย,เ,ย,ยเ,นกกนนเนาะไป